สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับ เหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ หรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันครับผม แล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคา สองร้อยห้าสิบ บาทครับผมอ่าส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมทุกรายการเลยนะครับ แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือ สี่ร้อย บาทเหมือนเดิมครับผมมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผม มาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่อ่าเป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมครับผมพิมพ์เสียนโตครับผมนี่พร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานครับผมนี่ด้านหลังก็มีจีวรนะครับผมนี่ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมอ่าสององค์สี่ร้อยบาทเท่านั้นครับผมสำหรับช่วงเย็น อ่าของวันพุธครับผมนี่ช่วงเย็นของวันพุธครับผมมีบาร์แบ่งปันกันอีกเช่นเคยครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับอันนี้จะเป็นหมายเลขหนึ่งครับผมนี่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ดูครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูปีสองห้าสามหนึ่งครับผมนี่ นี่ก็พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานเหมือนกันเลยนะครับผมนี่ สำหรับเหรียญนี้ครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูครับผมนี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผมนี่ นี่ก็จะเป็นฐานแซมครับผมนี่รายการที่สามครับผมองค์นี้ นี่ครับผมเป็นหู อ่าเรียกอะไรนะหูปะบ่าหรือเปล่าครับเนี่ยเป็นหูปะบ่าหรือเปล่า นี่ นี่ก็จะเป็นฐานแซมนะครับผมนี่ นี่ครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสามนะครับผม นี่ นี่ครับหมายเลขสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผมนี่หมายเลขสี่ครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขสี่นะครับผม นี่ครับนี่เป็นหมายเลขสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลขห้า อันนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับผมนี่ หมายเลขห้าครับผมเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับอ่าข้างหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรครับผมนี่ นี่จะเป็นหมายเลขห้าครับผมนี่ครับ นี่ครับผม พระพุทธชินราชครับผมนี่ หมายเลขห้าครับผมองค์นี้ครับผม ข้างหลังเป็นสมเด็จพระ นเรศวรมหาราชครับผมนี่ครับ ปีสองห้าสามสี่ถึงสองห้าสามห้านะครับนี่ตอกอ่าปั๊มกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับผมในเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับผมหมายเลขหกครับผมอันนี้เป็นเหรียญส่งน้ำครับผมหลวงพ่อพรหมนะครับหมายเลขหกครับผมนี่เหรียญนี้ครับผม นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นเหรียญนาหลวงพ่อทาครับผมนี่เป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่อทาครับผมหมายเลขเจ็ดครับผมนี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาครับผมนี่ครับ นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระยอดธงหมายเลขแปดครับผม นี่ นี่จะเป็นพระยอดธงครับผมหมายเลขแปดครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นหมายเลขเก้าอันนี้เป็นวัดเกตครับผมนี่ นี่ครับผม เป็นสมเด็จวัดเกตครับผมองค์นี้เป็นหมายเลขเก้านะครับผม นี่ครับผมเป็นหกชั้นอกตันครับผม องค์นี้เป็นหกชั้นอกตันนะครับผม นี่ครับหมายเลขเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบครับผม นี่ครับหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่ครับ ปั๊มสองสี่ศูนย์สี่หรือเปล่าครับผมนี่ นี่จะเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสิบสองครับผม ลายเป็นแบบนี้มาเลยนะพี่นะนี่เป็นหมายเลขสิบสองครับผมองค์นี้ครับผมนี่ เนี่ยเป็นสีทองทองแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลขสิบสามครับผม นี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบหมายเลขสิบสามครับผมองค์นี้ นี่ครับหมายเลขสิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลขสิบสี่ครับผม นี่ครับ นี่เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดอ่าตอกตอกหมูนะครับผมอันนี้ก็ตอกหมู หมายเลขสิบสี่ครับผมองค์นี้ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมอ่าหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับนี่หมายเลขสิบสี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญเสมา อ่าหมายเลขสิบห้าเป็นเหรียญเลื่อนสมัยสักอ่าเลื่อน เหรียญเลื่อนนะครับผมอันนี้หมายเลขสิบห้าครับผม นี่เป็นเหรียญเลื่อน หลวงปู่ทวดครับผมนี่ หมายเลขสิบห้านะครับผมองค์นี้ครับผมนี่ครับ นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันหมายเลขสิบหกครับผมนี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมองค์นี้ครับผม นี่ครับหมายเลขเป็นหมายเลขสิบหกครับผมนี่ครับผม อ่าราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสิบเจ็ดครับผมนี่ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดนะครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสิบแปดครับผมนี่ นี่ครับหมายเลขสิบแปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับ ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบเก้าครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเก้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบครับผม ครับหมายเลขที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ